เน็ต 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 กูกูเซนเอง
อะไร
กูกูเห็นญานินมันเดินออกไปคนเดียวก็ไม่รู้อะปกติเป็นมันตอนนี้ไม่น่าเดินออกไปไหน กูเป็นห่วงมันอะมึงออกไปดูเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
กูนึกว่าผีหลอก อืมไปไป ไปไหนวะ
เราจะเข้าไปจริงๆเหรอวะ
กูก็กลัว มันมาขนาดนี้แล้ว เป็นอะไรขึ้นมาทำไงวะ
ไปก็ไป
เซน เซน จะอะไรไม่รู้อ่ะ
มึง ไปกับกูก่อน ไปกับกูก่อนไปก่อน
เฮ้ย ก่อน อืม เห็นใช่ไหมเมื่อคืนเนี้ยเมื่อคืนนี้ที่เราไปกันน่ะ อืมกูกลัว
มึงไม่เป็นไร มานี่หน่อยดิกูมีเรื่องอยากปรึกษา
คือ ผีเว้ยผี ไอ้ กูอะเจอผีกันที่โรงยิม ผีมันหลอกพวกกูเว้ย
เฮ้ยใจเย็นดิ มีอะไรค่อยๆเล่าดิวะ
เออมึงใจเย็นๆก่อนดิวะไอ้เฮียเมื่อคืนเจอเฮียอะไรมาเล่าให้กูฟังดิ
คือเมื่อคืนอ่ะพวกกูเห็นยานีมาเดินออกจากหอไป แล้วทีนี้พวกกูก็เลยตามมันไปเพราะว่าเป็นห่วง แต่พวกกูก็เลยเจอ
เฮ้ยยานี่ เมื่อคืนไปทำเหี้ยอะไรลูกยิมวะ
ใจเย็นดิไอ้ก้า
รู้ป่ะเพื่อนห่วงมึงอะ
ก้า
ไอ้เหี้ยจะตามไปแล้วโดนผีหลอกหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยคุยด้วยไม่ยินเหรอวะ
เฮ้ยมึงใจเย็น
เฮ้ย
คุยที่อื่นไอ้ก้า
ไอ้เหี้ย
มึงกูได้ยินมานะเว้ยว่าบ้านไอ้ยานินอะแม่งทำเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรพวกเนี้ย แม่งหรือว่าวิชาอาคมอะไรพวกนั้นมันย้อนเข้าตัวปะวะ น่ากลัวว่ะแล้วก็ช่วงรับน้องที่ผ่านมามึงไม่เห็นหรอว่ามันอะโทรมลงไปเยอะเลยหน้าตามันแม่งแบบดำคล้ำไปหมดเลยหรือว่าจะโดนผีเข้าวะไอ้เหี้ย
จริง ตอนกูคุยด้วยนะแม่งก็ไม่เคยจะตอบกูทำอย่างกับว่าไม่เห็นพวกกูอย่างนั้นนะ กูว่านะคืนเนี้ยไปดูแม่งให้รู้ไปเลยว่ามันไปทำเหี้ยอะไรที่โรงยิม เรื่องผีเนี่ยกูไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นดิก้ามึงอย่าไปพูดลบหลู่แบบนั้น เมื่อคืนพวกกูก็เพิ่งเจอกันมาเอง
รุ่นพี่เคยเล่าให้กูฟังนะว่าโรงยิมอะโคตรเหี้ยนเลยนะเว้ย
ไร้สาระชิบหาย ผีแม่งมีจริงที่ไหนถ้ามีนะกูขอไปดูหนังหน้ามันหน่อยว่าผีตัวไหนมันทำเพื่อนกู
แล้วคืนนี้เรายังจะไปกันจริงๆเหรอวะ ถ้าโดนอาจารย์จับได้ขึ้นมาล่ะ มึงก็กลัวไม่ใช่เหรอเนี่ย
เรื่องจานหอนะดึกดื่นป่านเนี้ย จานหอก็หลับกันหมดแล้ว ลงมาเขาก็ไม่รู้เหี้ยอะไรหรอก
เออจริง งั้นเราไปลองดูให้มันรู้ไปดีกว่าว่ามันทำอะไรกันแน่ คืนนี้ตีสองหน้าโรงยิมมึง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 เอ้ยกู ไปทุกคน
อ่ะ ก็กูกลัว
ถ้ามึงไม่ไปมึงก็อยู่คนเดียวไปเลย
เอ้า
และนี้กูไม่ให้ด้วย
เอ้า มึงอยู่กับกู ไปนะ เอ้ามาด้วย กูกูไปด้วย ไปด้วย
เออมากันนู่นแล้ว
ไหวปะ
เนต มึงจะไหวเหรอวะ
ไหวดิวะ เตรียมพร้อมด้วย
โหยเนี่ยถ้าพามึงจะพร้อมขนาดนี้นะกูว่าต่อให้กูไม่ใช่ผีอ่ะกูก็กลัวมึงว่ะ
พูดอย่างนี้ได้ไงวะเตรียมมาเนี่ย
อ่ะทำไมวะ
โอ้ยพอแล้ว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 เลิกทะเลาะกันละเสียเวลามากพอแล้ว มามามาทุกคนพร้อมไหมเนี่ย
อืม
ไม่รู้อ่ะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมเว้ย
อืม
แบ่งกลุ่มเลยมา กำแบไหม
เออ
ได้ได้ได้
มานะหนึ่งสองสามกำแบ
กำแม่
เฮ้ยไอ้ก้าเฮียอย่าเล่นดิ
นิดหน่อยเอง
กำ
กำแม่
ทำแม่
แบ โอเคพวกมึงสองคนคู่กันกูคู่กับเซน
โอเค
มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะ
ปากมึงจะพากูซวยไหมเนี่ย
กลัวเหี้ยอะไรแค่เนี้ยไหนวะกูขอดูหน่อยผีตัวไหนมันทำเพื่อนกู
ใจเย็นๆดิ
อ่ะไฟฉายกูเอามาสองอันแบ่งกันแล้วกัน
กูจะเตรียม
โอเค งั้นเดี๋ยวกูกับเซนไปข้างบนมึงสองคนไปดูข้างล่างนะได้อะไรก็โทรมาแล้วกันโอเคปะ
เออ
ไป
อืม ไปไหนนะ
มันก็เดินเร็วๆอยู่วะ เชี่ยกลัวอะไรวะไอ้สัส
อยู่ด้วย
มันจะกลัวเหี้ยอะไรมัน เหี้ยเอาห้องเหี้ยนี่ก่อน เชี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยวะไอ้เนี่ย เอ้า หายไปไหนวะ
เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีวะ
เมื่อคืนที่กูมากับไอ้นี่นะ กูจำได้ว่ากูเห็นยานินมันถือถุงอะไรมาสักอย่าง แล้วไอ้นี่มันก็กำลังจะหยิบแต่ว่ากูได้มันออกมาก่อนเพราะว่ากูเจอผีนั่นแหละ
ไม่แน่นะเว้ยถุงนั้นอะแม่งอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณไสยอะไรที่มันทำก็ได้เลย เผื่อๆที่มันเป็นแบบนั้นอะ อาจจะเป็นเพราะถุงนั้นก็ได้นะ แล้วเราไปหาถุงนั้นก่อนไหมล่ะอันดับแรกอะ มึงจำมันได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
กูจำได้ว่ามันอยู่ตรงใต้บันไดทางขึ้นสแตนนั้นอะ
งั้นเราไปกันเลยไหมล่ะ
ได้
โอเค
โสโครกชิบหาย อยู่ไอ้เหี้ย นิมนต์ค่ะหลวงพี่ มาด้วยกันนี่แหละ
แม่งหายไปไหนของมันวะ อะไรวะ เฮียกูนึกว่าผีไอ้ควาย
ผีพ่อมึงอะ
แล้วมึงไปไหนมาเดินไปทั่วผีกลัวมึงหมดละมั้ง
ไปเข้าห้องน้ำมา
มึงกลัวผีไม่ใช่ไงไปไหนคนเดียวไม่บอกสักคำ
อย่ายุ่งเรื่องกูเลยไปหาต่อเลยไป
เอ้า มันหายไปไหนแล้ววะ
ใช่ไม่เห็นไม่เห็นมีถุงมึงบอกว่าถุงอยู่ตรงนี้
กูจำได้ว่าตอนนั้นที่เนี่ยมันมายืนดูมันอยู่ตรงนี้จริงๆ
เฮ้ย ใช่ในกระดาษเนี่ย เขียนไว้ก่อนแล้วกัน มึงก็เดินดูให้ทั่วเลยแล้วกัน เผื่อจะเจอยานินมัน
ไอ้เหี้ย นี่กูก็หามานานแล้วกูไม่เห็นจะเจอเหี้ยอะไรเลย
ลองดูชั้นลอยดูป่ะ
เฮ้ย กูว่าเราไปทางอื่นดีกว่าวะ เหี้ย เฮ้ย มึงจะขึ้นไปจริงเหรอ
เชื่อเชื่ออะไรวะ ฝากหน่อยดิ ไม่มึงจับอะไรกูอะมีอะไร
อืมกูเปล่า
แล้ว แล้วใครจับอะไร เซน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  โอเคโอเค สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย เหี้ย ไหวปะวะ เหี้ย มือกูเป็นไรวะ
โอ๊ย เชี่ย
มึงเป็นไรวะ
เสียงเชี่ยอะไรวะ
เชี่ยไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะโอ๊ย
มึงเป็นอะไรกัน
โอ๊ย โอ๊ย มึงกูไม่ไหวแล้วโอ๊ย
โอ๊ย มึงไหวไหม
โอ๊ย
เชี่ย
โอ๊ย เชี่ยเหี้ยอะไรวะปวดหัวชิบหายเหี้ย
มึงโอเคปะวะ
โอ๊ยปวดหัวอะเซน
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เซน
เกิดอะไรขึ้นวะ
เชี่ย ก็ได้เลยวะ
คืออะไรวะ
เชี่ย การทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ ควรทำในสถานที่เปิดโล่ง ณ เวลาที่ท้องฟ้ามืดมิด และมีแสงจันทร์ส่องลงมายังลานพิธี
มึงมึงกูว่าผีเขามาช่วยเราจริงๆว่ะ เมื่อกี้กูเห็นห่างตาพอกูยกไฟขึ้นมาส่องเขาก็หายไปแล้วว่ะ แต่ก่อนเขาจะหายไปอ่ะเขาชี้ไปทางประตูตรงนั้นอ่ะ กูว่าถ้าเป็นจริงตามที่เนตรอ่านอ่ะลานพิธีที่ว่าก็คือดาดฟ้าโรงยิมนี่แหละ
ขึ้นไปดูเลยมึง
เออ
มึงจะดีเหรอวะ
เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว
กูอยากรู้ไง
ไปเนตร
แต่จริงเหรอ
ไปเสร็จรู้ไป
ไปเลย
อ้าวชิเดินไปก่อนดิกลัวเหี้ยนักหนา
มึงขอด้วยดิ
เออ
ก็อันนี้เหรอ
เออกูว่าตรงนี้แหละว่ะ
กูขึ้นไม่ได้หรอก
ได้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 มานี่มา
อุ้ย
จริงเหรอ
อะไร
มึงเป็นจริงเหรอ
ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย มึงทำอะไรพวกกูวะ
มึงทำของใส่พวกกูเหรอ
มึงดูก่อนดิ กระดาษใบนั้นน่ะที่เนตรมาอ่านให้เราฟังอ่ะแม่งเป็นพิธีปลดปล่อยวิญญาณไม่ใช่วะ
เออว่ะ
แล้วถ้ามันไม่ได้กำลังจะทำของใส่เราอะหรือว่าพวกเราจะ
เฮ้ยยายเมื่อคืนไปทำเหี้ยอะไรลูกทีมวะ
ใจ นี้ก้า
รู้ป่ะเพื่อนห่วงอ่ะเฮ้ยโจ้มึงเป็นอะไรวะ
เมื่อคืนวานนี้เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้น โรงเรียนชื่อดังย่านเขาวงพระจันทร์ ซึ่งขณะนั้นมีนักเรียนที่กำลังเตรียมงานรับน้องกำลังนอนหลับกันอยู่ภายในโรงยิม และสูดควันเข้าสู่ร่างกาย ไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และมีนักเรียนสูญหายหนึ่งราย คือ นางสาวญาณิน อัศวเดชา
นาฬิกาเรือนเก่าเวลาไม่เดินแล้ว ไม่มีวี่แวว เนิ่นนานเท่าไร
ทั้งชีวิตกูเป็นผีมาแล้วสองครั้ง
ที่เคยหยุดเอาไว้ อยู่ในหัวใจ เวลาของเรา ความรักเมื่อวันวาน ความฝันที่เคยต้องการ มองเข็มนาฬิกาหยุดอยู่อย่างนั้น
ยามนั่งฝึก ค่อนข้างดึก
ผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันนานนาน แต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน มันจะกอดหัว รออยู่เหมือนยังคอยอยู่ใช่ไหม ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้เธอยังอยู่ตรง
ไม่เห็นเหี้ยอะไรจริง
กับฉัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ เหมือนยังอยู่
อ่ะหนึ่งสองสามปิดกล้องแล้วเว้ย